หน้าจอเรือนไมล์ Honda Civic FD ของคุณพี่สำราญส่งมาจากจังหวัดปทุมธานีด้วยอาการแอร์ไม่เย็นสถานะคุณพี่ถ่ายคลิปส่งมาให้ดูก่อน สถานะไฟหรี่ไฟหน้ากระพริบเมื่อสถานะไฟหรี่ไฟหน้ากระพริบแอร์ก็จะไม่เย็นด้วย สาเหตุมาจากเรือนไมล์มีปัญหา ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จ่ายแรงดันไฟเพื่อวัดไฟได้ทำการไล่วัดไฟแรงดันไฟทั้งหมดมีไฟตกไปขาคำสั่ง เอ็ม พี ยู หายไปเพี้ยนไปทางเราได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชุดที่เสื่อมออกไป ประกอบหน้าจอตัวเลขเข้าไปและจ่ายแรงดันไฟเพื่อ recheck อีกครั้งว่ามีการแสดงผลปกติจ่ายแรงดันไฟเปิดสวิตช์แรงดันไฟสรุปได้ว่าจอตัวเลขแสดงผลปกติ และจอตัวเลขสะสม audio ตัวล่างก็ปกติ ประกอบหน้าจอเรือนไมล์ทั้งหมดจ่ายแรงดันไฟและเข้าโหมด test เข้าโหมด test หลอดไฟติดทุกหลอดและเข็มก็ใช้งานได้ปกติ จอด้านล่างปกติ จอด้านบนแสดงผลปริมาณน้ำมัน ปริมาณความร้อน และตัวเลขก็ใช้งานได้ปกติ ขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ไว้วางใจส่งหน้าจอเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน เรามีประกันหลังการซ่อมให้ด้วย